สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาตอบคำถามว่า ทำไมถึงต้องไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่ามงคลธรรม ก็เพราะว่าวัดนี้อยู่ใกล้บ้าน และก็วัดสวยงามมาก มีครูบาอาจารย์คอยอบรมสั่งสอนอยู่ใกล้ๆ มีแม่ชีรุ่นราวคราวเดียวกันมากมาย น่าอุ่นใจ แต่ก่อนหน้านี้ก็ไปมาหลายวัดหลายที่ เพราะหลายปีมานี่ เกิดความทุกข์ขึ้นมาภายในจิตใจ หม่นหมอง เศร้า เสียใจ อยู่คนเดียวบ่อยๆ และอาการเบื่อหน่ายหนักขึ้นเมื่อต้นปีที่แล้ว หนักถึงขั้นเบื่อคนใกล้ตัว เบื่อครอบครัว เบื่อหน้าที่การงาน ทั้งๆ ที่ก็ปังมากๆ เบื่อแม้กระทั่งอาหารที่จะเอาเข้าปาก อยากหนี อยากไป แต่ไม่รู้จะไปที่ไหน ก็เลยเลือกไปตามวัด และตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็ไปทำบุญเหมือนคนปกติทั่วไป พอกลับมา อารมณ์ขุ่นมัว เศร้า เสียใจ อยู่คนเดียวก็กลับมาด้วย เวลาที่พอจะมีความสุขคือช่วงเวลานอนหลับ และได้ฝันถึงสถานที่สวยงาม ฝันถึงพญานาคบ่อยๆ และมีชายรูปงามในฝัน รู้สึกมีความสุข แต่พอตื่นอารมณ์เบื่อหน่ายก็กลับมา ชีวิตไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรม จนต้องดีดดิ้นแสวงหาที่บรรเทาทุกข์ จนได้พบกับพระอาจารย์รุ่งศักดิ์ พุทธสีโล และได้ฟังธรรมที่ท่านแสดง รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ตัวเองโหยหาและโหยหิวมานาน จึงตั้งจิตอธิษฐาน ขอต่อหน้าหลวงพ่อเติมทรัพย์ภายในอุโบสถหินทราย และศาลานาคธรรมในวัด หากลูกสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาภายใน 3 วัน 7 วัน ลูกจะกลับมาปฏิบัติธรรมที่นี่ ปรากฏว่าสิ่งที่ขอไปนั้นสำเร็จจริงๆ จึงต้องทำตามสัจจวาจาที่ให้ไว้ ทีแรกตั้งไว้ว่า 3 วัน 3 คืน แต่อยู่ไปอยู่มา อยู่ได้ถึง 7 วัน เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะคะ จะมาเล่าถึงประสบการณ์ 7 วันกับการภาวนาที่วัดป่ามงคลธรรม ว่าจะสนุกแค่ไหน สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ